คุณต้องใช้ของเหลวบางอย่าง เครื่องพิมพ์เลเซอร์3มิติที่ล้ำสมัย และการทำงาน 2-3 ชั่วโมง เพื่อสร้าง fidget spinner ที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยมีมา ความกว้างของมันนั้นเล็กกว่าเส้นผมของคุณซะอีก แต่อย่างน้อย นักวิจัยจากห้องปฏิบัติการแห่งชาติโอ๊กริดจ์ก็สามารถทำได้ คุกกี้โอริโอเพิ่มครีมแบบ double จริงๆ แล้วเพิ่มไม่ถึง 2 เท่า ครูสอนคณิตศาสตร์ชั่งน้ำหนักโอริโอปกติ 10 ชิ้น โอริโอเพิ่มไส้แบบ double 10 ชิ้น และโอริโอเพิ่มไส้แบบ mega 10 ชิ้น กลับกลายเป็นว่าโอริโอเพิ่มไส้แบบ double เป็นเพียง 1.86 เท่าของโอริโอแบบธรรมดาเท่านั้น พริกชิโพตเล่ไม่ใช่พริกชนิดพิเศษ แต่เป็นพริกฮาลาปิโญเจ้าเก่าของเรา ฮาลาปิโญแห้งและรมควันก็คือชิโพตเล่นี่แหละ ในรูปของก๊าซออกซิเจนนั้นไม่มีสีและไม่มีกลิ่น แต่เมื่อเป็นของเหลวหรือของแข็ง สารนี้จะมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินซีด หลังจากถูกดูดโดยหลุมดำ ดาวฤกษ์ดวงหนึ่งจะถูกแรงโน้มถ่วงมหาศาลฉีกออกเป็นชิ้นๆ ซากบางส่วนของดาวจะตกลงไปในหลุมดำ ส่วนที่เหลือซึ่งอยู่ในรูปของเจ็ตพลาสมาขนาดใหญ่ จะถูกดีดออกด้วยแรงที่เคลื่อนที่ไปไกลหลายร้อยปีแสง เมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจว่าจะต้องวาดแผนภูมิตระกูลไดโนเสาร์ใหม่เป็นครั้งแรกในรอบ 130 ปี เห็นได้ชัดว่าต้องรวมกลุ่มไดโนเสาร์2สายพันธุ์เข้าด้วยกันตั้งแต่เริ่มแรก พวกนั้นคือพวกกินเนื้อที่มีสะโพกเหมือนกิ้งก่า อย่างทีเร็กซ์ และพวกกินพืชที่มีสะโพกแบบนก อย่างสเตโกซอรัส อูฐสามารถดื่มน้ำได้ถึง 30 แกลลอนในเวลามากกว่า 10 นาทีหน่อยๆ น้ำนี้ถูกเก็บไว้ในกระแสเลือดของสัตว์ ส่วนโคกที่มีไขมันนั้นให้สารอาหารแก่อูฐเวลาที่มีอาหารเพียงน้อยนิด สัตว์ทะเลบางชนิดเช่นแซลมอนหรือเต่า ใช้สนามแม่เหล็กของโลกเพื่อหาทางกลับบ้าน ปอดของคุณไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณหายใจ แต่ยังผลิตเซลล์เม็ดเลือดด้วย เซลล์เหล่านี้มีหน้าที่ในการจับตัวเป็นลิ่ม ซึ่งช่วยให้เลือดหยุดไหล ปอดสร้างเซลล์เล็กๆ เหล่านี้มากกว่า 10 ล้านเซลล์ต่อชั่วโมง มีเพียง 2 ตัวอักษรเท่านั้นที่ไม่ปรากฏบนตารางธาตุ นั่นคือ J และ Q ให้หมุนลูกบอลเวลาที่คุณปล่อยมัน และมันจะบินไปในอากาศในขณะที่หล่นลง ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า เอฟเฟกต์แมกนัส คุณสามารถดูได้จากในกีฬาต่างๆ อย่างเช่นเทนนิส หรือเบสบอล โรคกลัวเป็ดมองคือความกลัวว่าณจุดใดจุดหนึ่งในโลก เป็ดหรือห่านอาจกำลังเฝ้าดูคุณอยู่ บุคคลนั้นไม่ได้กลัวว่าเป็ดหรือห่านจะแตะต้อง หรือเข้าใกล้พวกเขามากเกินไป พวกเขาแค่ไม่ชอบความรู้สึกที่ถูกจับตามองน่ะ มีการอธิบายครั้งแรกในการ์ตูนเป็นตอนๆ เพื่อแสดงให้เห็นว่าทุกคนสามารถกลัวสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ อะไรก็ตามสามารถเป็นความกลัวได้หมด การที่เป็ดเฝ้าดูทุกย่างก้าวของฉัน มันทำให้หงุดหงิดนะ เดี๋ยวก็จับทำเป็ดย่างซะเลยนี่ ลูกอมผลไม้ที่คุณโปรดปรานอาจจะดูวาววับเพราะถูกเคลือบด้วยคานูบาแว็กซ์ผลไม้หลายชนิดโดยเฉพาะแอปเปิลมีชั้นบางๆของแว็กซ์นี้เช่นกัน มันไม่เพียงแต่ทำให้ลูกกวาดและผลไม้ดูวาวเท่านั้น แต่ยังทำให้รถของคุณดูวาวได้ด้วย ลูกพีชและเนกทารีนดูแตกต่างกัน แต่จริงๆแล้วพวกมันเป็นผลไม้ชนิดเดียวกัน หากยีนความฟูมีมากกว่าเราจะได้ลูกพีช แต่ถ้าไม่เราก็จะได้เนกทารีนที่เรียบลื่น อีกาค่อนข้างเก่งในการจดจำหน้าคน และมีการค้นพบว่ามันจดจำหน้าคนได้เป็นเวลานานด้วย นี่อาจจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณดีกับพวกมันแค่ไหน คุณคงไม่อยากเจออีกาที่แค้นคุณไม่เลิกหรอกใช่ไหม คุณอาจไม่สามารถบอกได้ว่าอีกาตัวไหนเป็นแบบไหนได้ง่ายๆ ดังนั้นควรจะปลอดภัยไว้ก่อนด้วยการโบกมือทักทายพวกมันเฉยๆก็พอ ในเมืองโยโรในอเมริกากลาง พวกเขามีอีเวนต์ประจำปีที่เรียกว่าฝนปลา แต่ไม่ใช่ว่าชาวบ้านเป็นคนเลือกมาหรอกนะ ในเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนของทุกปี พายุฝนจะโหมกระหน่ำไปทั่วเมือง และพัดพาฝูงปลาลอยไปตกอยู่ตามท้องถนน เชื่อกันว่าปรากฏการณ์นี้เกิดจากพายุนาคเล่นน้ำหรือพายุทอร์นาโดน้ำ ซึ่งทำให้ปลามาตกไกลจากบ้านของพวกมัน มีอาหารทะเลมาส่งฟรีเหรอ ขอบคุณนะ สปาเกตตี้เส้นเดียวบนส้อมของคุณมีชื่อด้วยนะ มันเรียกว่าสปาเกตโตในภาษาอิตาลี ตัว I ที่ลงท้ายคำหมายความว่าเป็นพหูพจน์ ขณะที่ O เป็นเอกพจน์ แบบนี้ใช้ได้สำหรับทุกประเภท เช่นเดียวกับยอกโก้แทนที่จะเป็นยอกกี้ เฟตตูชิโนแทนที่จะเป็นเฟตตูชินี และราวิโอโลสำหรับพาสต้า1ชิ้น น้ำสามารถแข็งและเดือดได้ในเวลาเดียวกัน มันเรียกว่าจุดร่วม 3 นั่นคือช่วงที่สารสามารถเป็นของแข็ง ของเหลว และก๊าซได้ในเวลาเดียวกัน แต่มีเพียงความดันและอุณหภูมิเดียวเท่านั้นที่สามารถทำให้มันเป็นแบบนั้นได้ เราเคยชินกับน้ำสลัดสีขาว แต่ในความเป็นจริง ผู้ผลิตมักจะเติมไทเทเนียมไดออกไซด์เพื่อให้เป็นสีขาวเหมือนครีมกันแดดของคุณ โอ้โหผู้ผลิตครีมกันแดดก็เพิ่มไทเทเนียมไดออกไซด์ลงในผลิตภัณฑ์ของตนด้วยนะ เช่นเดียวกับน้ำสลัดซีซ่าและบลูชีส ดวงจันทร์ของเราเคยมีบรรยากาศ มีการระเบิดของภูเขาไฟหลายครั้งเกิดขึ้นบนดาวบริวารของโลกเมื่อประมาณ 4,000 ล้านปีก่อน พวกมันปล่อยก๊าซปริมาณมหาศาลเป็นล้านล้านตัน มันมากจนก๊าซไม่มีเวลาพอที่จะหนีเข้าไปในอวกาศ ซึ่งนั่นก็คือวิธีการสร้างบรรยากาศ น้ำเย็นร้อนเร็วกว่าน้ำร้อน ความเร็วของกระบวนการนี้ขึ้นอยู่กับความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างของเหลวกับสภาพแวดล้อม น้ำเย็นจึงใช้เวลาดูดซับความร้อนน้อยกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเดือดเร็วกว่าน้ำร้อน ซีแลนเดียเป็นทวีปที่จมน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิก มันถูกอธิบายว่าเป็นชิ้นส่วนของทวีป หรือไมโครคอนติเนนทัล พื้นที่ของมันเกือบเท่า 2 ล้านตารางไมล์ ซึ่งเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา มันจมอยู่ใต้น้ำเมื่อประมาณ 23 ล้านปีก่อน นิวซีแลนด์เป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของซีแลนเดีย ซึ่งยังคงอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล ผู้คนยังคงค่อยๆวิวัฒนาการอยู่ นักวิทยาศาสตร์ได้ติดตามความผิดปกติของมนุษย์หลายล้านคน กลับกลายเป็นว่ายีนที่เป็นอันตรายบางตัวนั้นช้า และถูกกรองออกจาก DNA ของมนุษย์อย่างแน่นอน ดวงดาวนั้นดูราวกับเป็นประกาย เพราะความปั่นป่วนในชั้นบรรยากาศของโลก มันทำให้แสงจากดวงดาวเคลื่อนไปในทิศทางที่ต่างออกไปก่อนจะไปถึงดวงตาของคุณ และดูราวกับว่าแสงกำลังกระพริบอยู่ น้ำต้องใช้เวลาถึง 1,000 ปีในการเดินทางรอบโลกอย่างต่อเนื่อง กระบวนการทั้งหมดเรียกว่าสายพานลำเลียงแห่งมหาสมุทร บิสมัทเป็นโลหะสีขาวมันวาวที่เปราะบางและก็มีสีชมพูปน หากคุณละลายมันแล้วปล่อยให้เย็นลงช้าๆ มันจะกลายเป็นลูกบาศก์คริสตัลสีรุ้ง ขนมสกิทเทิลและ M&M ถูกระบายสีด้วยแมลงปีกแข็ง สีย้อมอาหารสีแดงคือคาร์มีน ซึ่งมาจากด้วงโคชินิล ลิปสติกสีแดงก็ทำจากแมลงพวกนี้เช่นกัน หิน โลหะ แร่ธาตุอื่นๆ และสิ่งต่างๆ ที่ประกอบเป็นดาวเคราะห์นั้น ถูกอัดแน่นอยู่ในพื้นดินในบางจุดมากกว่าจุดอื่น สิ่งนี้มีผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจ โดยมันทำให้แรงโน้มถ่วงแปรผันเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหน ความสูงตรงตำแหน่งที่อยู่ก็มีผลเช่นกัน ดังนั้น หากคุณอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์ คุณก็จะมีน้ำหนักน้อยลงเล็กน้อยด้วย อย่ามองลงไปล่ะ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งมีทฤษฎีที่ว่าสารนั้นมีอยู่ในจุลินทรีย์ในสมัยโบราณก่อนที่คลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พืชเป็นสีเขียวจะวิวัฒนาการขึ้นบนโลก สารนี้สะท้อนแสงอาทิตย์เป็นสีแดงและสีม่วง ซึ่งรวมกันเป็นสีม่วงแดง หากเป็นเรื่องจริง โลกอายุน้อยอาจเต็มไปด้วยสิ่งที่เป็นสีม่วงแปลกๆ ก่อนที่สิ่งที่เป็นสีเขียวทั้งหมดจะปรากฏขึ้น แอปเปิลมีรสชาติดีขึ้นเมื่อหั่นเป็นแว่น เพราะมันได้รับออกซิเจน มันกระตุ้นเอนไซม์ที่เรียกว่าโพลีฟีนอลออกซิเดสซึ่งมีหน้าที่ในการทำให้สุกและทำให้เกิดสีน้ำตาลที่มองเห็นได้ สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นเวลาที่คุณโดนแอปเปิลออกซิเจนเข้าสู่แอปเปิลผ่านรอยแตกเล็กๆ และเริ่มสุก คุณชอบไวท์ช็อกโกแลตหรือเปล่า ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับช็อกโกแลตแท้ๆเลยนะ โดยพื้นฐานแล้วมันมีส่วนผสมของน้ำตาล นม วานิลา และเนยโกโก้ เนยโกโก้ไม่เพียงพอสำหรับช็อกโกแลต มันควรมีโกโก้ liquor หรือผงช็อกโกแลต ผลิตภัณฑ์เดียวที่ไม่หมดอายุ แม้ว่าคุณจะไม่ได้เก็บไว้ในตู้เย็นนั้นคือน้ำผึ้ง มันมีค่า pH ต่ำและมีน้ำตาลจำนวนมาก นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งมีชีวิตที่ทำให้เน่าเสียไม่สามารถอาศัยอยู่ในน้ำผึ้งได้ หากโลหะชนิดเดียวกัน2ชิ้นสัมผัสกันในอวกาศ พวกมันจะเกาะติดกัน มันไม่ได้เกิดขึ้นบนโลกเพราะน้ำและอากาศแยกพวกมันออกจากกัน ผู้คนจะซื่อสัตย์มากขึ้นเมื่อพวกเขาเหนื่อย นั่นเป็นเหตุผลที่คำสารภาพส่วนใหญ่เกิดขึ้นระหว่างการสนทนาตอนดึก นักดับเพลิงมักจะดับไฟด้วย wet water มันเป็นน้ำผสมสารทำให้เปียกพิเศษ พวกมันเป็นสารเคมีที่ช่วยให้น้ำซึมเข้าไปในวัตถุและกระจายไปทั่วได้ง่ายขึ้น ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ขนาดปานกลาง และถึงอย่างนั้นมันก็สามารถบรรจุโลกได้ 1,300,000 ดวง ดาวฤกษ์นี้หนักกว่าโลกของเราถึง 133,000 เท่า ผู้คนสามารถสะกดอีเมลด้วยรหัสมอร์สตั้งแต่ปี 2004 นั่นคือตอนที่มีการเพิ่มสัญลักษณ์ใหม่อย่าง at ลงในรหัสเป็นครั้งแรก จริงๆ แล้วสัญลักษณ์นี้เรียกว่า comma และประกอบด้วยสัญญาณ A และ C โดยไม่ได้แยกกัน